เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาดูตัวละคร limited ล่าสุดอย่างเกะโทซึกุรุกันแล้วนะครับ ก็ในร่างนี้แน่นอนว่าเป็นตัว limited เหมือนกับยูตะนั่นแหละนะครับทุกคนมาใน part สามของ Jujutsu Kaisen Zero นะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำความสามารถแล้วก็สกิลนะครับ รวมถึงเรื่องลำดับการอัพสกิลปลุกพลังสำคัญไหม memory ที่ต้องใช้ควรเป็นอะไรบ้างนะครับ เพื่อนร่วมทีมที่ควรใช้นะครับ เหมาะกับใช้ทีมแบบไหนนะฮะ โอเคครับ แน่นอนว่าเกโทซึกุรุนะครับเป็นธาตุสีฟ้านะฮะ ตัวละครนี้เขาบอกว่าเป็นประเภทโจมตีทุกคน แต่ว่าใจจริงอ่ะผมมองว่าตัวละครนี้ออกแนวเป็นตัว damage สำรองมากกว่านะครับ หรือเป็นตัวแบบตัว sub ดี พี เอส อ่ะทุกคนเป็นตัวที่ช่วยทำ damage ตัวหลักอีกทีนะครับ ไม่ใช่ตัว damage หลักซะทีเดียวเลยจริงๆนะครับทุกคน ตัวละครนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นสายสายเวทนั่นแหละนะครับทุกคนเพราะว่าสกิลส่วนใหญ่เนี่ยยกเว้นสกิลหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของ damage คุณไสยหมดเลยนะครับทุกคน ก็ไปดู stat กันก่อนนะครับ โดย stat เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยจะเด่นที่คุณไสยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนไม้ตายเนี่ยใช้เยอะนิดนึงนะครับทุกคนใช้ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม นะฮะ ซึ่งมันจะเยอะกว่าโกโจแน่ๆนะครับ แต่ว่ายังน้อยกว่ายูตะอยู่ยูตะเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เข้าไปเลยนะครับ โกโจเนี่ยประมาณ เก้าร้อย ได้นะครับ โอเค ไปดูสกิลกันก่อนนะครับทุกคนก่อนที่ผมจะบอกว่าสกิลอะไรควรอัพที่สุดนะฮะ โดยสกิลแรกสุดเนี่ยมันจะเป็นสกิลตีธรรมดาแหละนะครับทุกคนเป็นตีแบบกายภาพด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งมีโอกาสคีมากน้อยเนี่ยตามจำนวน mana ที่เรามีเลยนะครับทุกคน mana คืออะไร mana คือคือตรงนี้นะครับทุกคนถ้าภาษาในเกมเขาเรียกว่าสายเวทเริ่มต้นเนี่ยนะครับทุกคนก็คือเกจใต้หลอดเลือดเรานั่นเองนะครับทุกคนก็ถ้ายิ่ง mana เราเยอะนะครับเราก็จะมีโอกาสคีสูงเวลาออกไปตีธรรมดานะครับผมโอเคส่วนสกิลที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการโจมตีสามฮิตนะครับทุกคนเป็น damage แบบสายเวทระยะไกลด้วยนะครับซึ่งสกิลนี้มีเรื่องของการใช้ mana อีกแล้วนะครับถ้า mana สามสิบ หรือมากกว่าเนี่ยนะฮะจะมีการที่ติด debuff ศัตรูเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับตีกายภาพเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ที่เลเวลหนึ่งนะฮะสูงสุดที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนถ้าเรามี mana สี่สิบ หรือมากกว่าเนี่ยนะครับทุกคนจะทำให้ศัตรูตัวนั้นนะครับโดน debuff ที่จะโดน damage คุณไสยแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนซึ่งจุดที่ดีจริงๆที่เราควรจะเล็งใช้ก็คือหลังจากเรามี mana สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นสกิลที่เป็นสกิล debuff ที่ดีมากๆนะครับทุกคน ส่วนสกิลที่สามเป็นสกิลหมู่นะครับทุกคนไม่มีอะไรมากนะฮะ damage เนี่ยความแรงขึ้นอยู่กับจำนวน mana เราเลยนะครับยิ่ง mana เยอะสกิลสามเราก็จะยิ่งแรงตามไปนะครับส่วน ulti นะครับวิชาควบคุมคำสาปขั้นสูงสุดวังวนนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีหมู่เหมือนกันนะครับเป็น damage สายเวทระยะไกลเหมือนกันนะครับทุกคนก็ความแรงก็ขึ้นอยู่กับ mana นะครับเหมือนสกิลสามเลยนะฮะที่จะ ยิ่งเราเก็บ mana มาเยอะเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้ ulti แล้วเนี่ย mana เราจะเกลี้ยงเลยนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยเก็บ mana มาให้เยอะที่สุดแล้วมาลงกับ ulti เนี่ยนะครับจบจะรุนแรงมากๆนะฮะ โอเคแน่นอนว่ามี auto skill ด้วยนะครับ auto skill เนี่ยจะช่วยเรื่องของ mana เราได้ดีมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราจัดการศัตรูได้ตัวหนึ่งเนี่ยจะได้ mana เพิ่มมาสิบหน่วยนะฮะทุกคนซึ่งตามจำนวนเลยนะครับยิ่งจัดการเยอะก็ยิ่งได้เยอะสองตัวยี่สิบ สามตัวสามสิบไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้เขาบอกไม่มีผลกับวิญญาณคำสาปหรือศัตรูบางตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของบอสนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครนี้มันจะมีข้อดีตรงที่มันเด้ง mana ทุกเริ่ม turn เนี่ยจะเพิ่มมายี่สิบนะครับทุกคนจะช่วยเรื่องของการที่ตัวละครนี้ต้องใช้ mana เยอะอยู่แล้วด้วยนะฮะก็จะมีตรงนี้มาคอย support นั่นเองนะครับส่วนเรื่องลำดับของการอัพ skill นะครับแน่นอนว่ายังไง ulti เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ damage หลักที่สุดของเราแหละนะครับเป็น damage ปิด job นะครับทุกคนก็ ulti เราก็คงอัพกันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับส่วนเรื่องลำดับ skill เนี่ยนะครับถ้าเป็น skill พวกเนี้ยอันไหนดีสุดนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็น skill สองก่อนนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยจะช่วยเรื่อง debuff นะครับแล้วก็คือเกโทตัวเนี้ยมันทำหน้าที่หลักๆเนี่ยนะครับ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับในพวก skill พวกนี้นะครับคือเราจะเน้นจุดนี้นะครับที่มีการ debuff ให้เพื่อนตีใส่เวทแรงขึ้นเนี่ยนะครับตรงจุดนี้คือดีมากๆนะฮะก็อัพ skill สองก่อนนะครับทุกคนแล้วค่อยไป skill สามนะครับ skill หนึ่งเนี่ยสุดท้ายเลยนะครับ skill หนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นเท่าไหร่เลยนะฮะซึ่งถ้าถามผมโดยตรงเนี่ย ถ้าเรียงกันเลยทุก skill รวม ulti ด้วยนะผมก็ให้สองก่อนอยู่ดีนะครับ สองแล้วค่อย ulti แล้วค่อยสามแล้วค่อยหนึ่งนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะฮะก็จะช่วยให้เกโททำหน้าที่เรื่อง debuff ดีขึ้นนะทุกคนแต่ว่าถ้าเราไม่มีตัว damage หลักจริงๆเราจะให้เกโทเป็นตัว damage หลักเนี่ยก็อัพ ulti เยอะๆก่อนแล้วค่อยสองแล้วค่อยสามแล้วค่อยหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนส่วนเรื่องการปลุกพลังนะครับถามว่าจำเป็นแค่ไหนนะครับก็เหมือนกันทุกตัวในเกมนะครับทุกคนคร่าวๆเลยคือที่ปลุกพลังขั้นหนึ่งเนี่ยเราจะได้ เอช พี กายภาพคุณใส่ขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการที่ boost ซี พี เราขึ้นมาได้สูงมากนะครับและทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะพอสมควรที่ปลุกพลังขั้นหนึ่งอันเนี้ยคือถ้าได้มาซ้ำมาตัวหนึ่งก็คือมันเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องซีเรียสหาตัวซ้ำเลยนะฮะโอเคส่วนเรื่อง Memory นะฮะที่เรียกได้ว่าโอเคเหมาะกับเกโทที่สุดเนี่ยจะเป็น Memory ประเภทไหนนะครับก็เราไปเริ่มดูจาก Memory ที่ดีที่สุดสำหรับเกโทกันเลยนะครับก็คือ Memory มาช้าจังเลยนะนั่นเองนะครับทุกคนก็อันนี้คือ Memory ที่เหมาะกับโกโจที่สุดแล้วนะครับซึ่งก็มาพร้อมกับ ตู้กาชาของเขาเองนั่นแหละนะครับถามว่าดียังไงแน่นอนนะครับก็จะมีเรื่องของการเพิ่มคุณใส่เนี่ยให้ตัวเองนะครับอันเนี้ยอันนี้ที่เลเวลสองมันจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลแรกมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนซึ่งถามว่ามันดียังไงนะครับมันจะมีเรื่องของการเพิ่ม mana ให้ตัวเองสิบหน่วยด้วยซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่ม mana เนี่ยมันช่วยเรื่องของ damage ulti เรื่อง damage skill สามเรื่องอะไรเงี้ย มันสำคัญอยู่แล้วนะครับทั้งการออก debuff ของ skill สองด้วยนะฮะเกโทเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการ mana เยอะมากๆนะครับทุกคนก็ไม่ต้องสืบอยู่แล้วว่าในจุดนี้คือการที่มี memory ที่มีการเพิ่ม จำนวน mana ให้เราด้วยเนี่ยก็ดีมากๆนะครับคืออันนี้ใช้ยังไงนะฮะทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับคือเวลาเรากด สมมุติเราจะกด ulti ก็ได้นะครับทุกคนมันก็จะแรงขึ้นเลยเห็นเห็นแหละทุกคนเพราะเราได้ mana มาสิบหน่วยฟรีๆเลยนะครับก่อนที่เราจะออก ulti นะฮะถ้าสมมุติว่าเราข้ามขีดจำกัดครั้งแรกเนี่ยนะครับของ Memory เนี่ยนะมันจะได้เรื่องของเพิ่ม damage สายเวทเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เราตลอดกาลเลยนะครับทุกคนอันนี้คือดีมากๆเพราะว่าตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้เยอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมมาอีกเนี่ยเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถมได้เรื่องของเรื่อง mana มาแถมเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้อันนี้จะดีมากๆนะครับถามว่าอันนี้นะครับสองผู้แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยนะครับดีกับเกโทแค่ไหนสมมุติเราเปิดได้มาด้วยกับตู้กาชาเกโทเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันเพิ่ม damage สายเวท หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลหนึ่งก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ให้ตัวเองสอง turn อันนี้ผมว่าไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้ได้กับตอน ulti เท่านั้นนะครับเวลาเรา ulti แล้วเนี่ย turn ต่อมาเนี่ยเราก็อาจจะแบบไม่ได้มี buff ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ damage เราก็คงจะหายเต็มที่แหละนะฮะเพราะ mana ในจุดนั้นเกโทก็จะน้อยแล้วด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าใช้ ulti ไป mana ก็เกลี้ยงแล้วนะครับอันนี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับเกโทสักเท่าไหร่นะครับเหมาะกับตัวอื่นตัวสายสายเวทตัวอื่นอันนี้ให้โกโจใช้ก็ยังได้นะครับทุกคนถ้าไม่มีอันอื่นจริงๆเพราะตัวเลข หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับแถมมีเรื่องของการเพิ่มความเร็วฟื้นเกจ ulti ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เนี่ยนะครับถ้าปลดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้นี้นะครับทุกคนก็โอเคอยู่แต่ไม่เหมาะกับเกโทเป็นการพิเศษนะครับทุกคนแต่นี่เป็น memory ที่ผมอยากได้มากเพราะว่าเพราะเรื่องของรูปเนี่ยแหละนะทุกคนเป็นนะโกโจกับเกโทนะครับทุกคนแบบโอ้โหเท่มากโอเคแต่ถามว่าโอเคเราไม่มี option พวกนั้นเราทำยังไงดีนะครับเลือกประมาณไหนดีนะฮะ ก็แน่นอนว่าเหนือกฎเกณฑ์ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้ถ้าเราต้องการให้ damage สูงที่สุดนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับหรือจะเป็นอันศักดิ์ศรีของโจโกะก็ได้อัน free to play นะครับทุกคนอันนี้เอามาใช้ได้เหมือนกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สูงมากๆนะครับเรื่องเพิ่มสายเวทเนี่ยนะฮะโอเคแล้วถ้ามีอันไหนอีกนะครับอันโกโจไปตั้งแคมป์คนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่า อันนี้เพิ่ม damage pure ๆเลยอันนี้ใช้ได้กับแทบทุกอันแหละนะครับทุกคนคือแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องเน้นที่สุดเกี่ยวกับเกโทเนี่ยก็คือ damage สายเวทแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเรามี memory อันไหนที่มันเพิ่ม mana ให้เราได้เนี่ยทุกคนอันนั้นจะ perfect มากๆนะครับทุกคนหรือถ้าไม่มีตัวเลือกเรื่องเพิ่มสายเวทจริงๆทุกคนใช้ประมาณนี้ก็ได้นะครับไอ้ที่มันเพิ่มเฉยๆเนี่ยเพิ่มความเสียหายเฉยๆเนี่ยนะครับช่วงเวลาของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ใช้ได้เดินหน้าอย่างสง่างามเนี่ยนะครับทุกคน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับคือถ้าไม่มี option จริงๆผมจะให้เรียงตามนี้นะครับทุกคนเอาที่มันเพิ่มคุณไสยไม่ก็เพิ่ม damage pure ๆนะครับเรื่อง mana เนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับทุกคนถ้าเพราะว่ามันไม่ค่อยมี memory ไหนที่มันติดเพิ่ม mana แบบอันที่เป๊ะขนาดอันของไอในตู้กาชาของเกโทเนี่ยอันนั้นคือเป๊ะเกินนะครับไอมาช้าจังเลยนะอันนั้นนะครับเพราะมันเป็นเหมือน signature ของตัวนี้เลยนะครับทุกคนถ้าถามว่า option free to play ที่ดีที่สุดก็คือแน่นอนนะครับโจโกะเนี่ยมันคุมทุกทุกงานอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็น Memory Free to Play ที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยมีเพิ่มคุณใส่ตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับทุกคน ก็ ยังไงอันนี้ก็ดีสำหรับตัวใช้สายเวททั้งหลายอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคส่วนอันดับหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นมาช้าจังเลยนะเนี่ยแหละนะครับทุกคนอันนี้คืออันดับหนึ่งแน่นอนสำหรับเกะโทนะฮะโอเคครับเราก็มาถึงเรื่องเพื่อนร่วมทีมกันบ้างนะครับหรือทีมที่เกะโทควรใช้เนี่ยอย่างแรกที่สุดแล้วนะครับตัวละครที่ผมแนะนำให้มีมากเลยนะครับตัวละครนี้จำเป็นกับเกะโทแบบ มากๆนะครับทุกคนแทบจะเรียกว่าแบบขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับยูกิไคโตะร่าง อา นั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงขาดไม่ได้นะครับเพราะ skill นี้เลยนะครับทุกคนไอที่เพิ่ม mana ให้เพื่อนเนี่ยนะครับสิบสามหน่วยที่เวลสี่เนี่ยทุก turn อันเนี้ยคือขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับทุกคนเกะโทเนี่ยต้องการจุดเรื่องของ mana อยู่แล้วนะครับแล้วจะมีตัวละครไหนที่เพิ่ม mana ให้เพื่อนได้อีกนะครับนอกจากยูกิไคโตะนะฮะในจุดนี้คือเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับแถม ulti เนี่ยก็เป็นการเพิ่ม damage สายเวทอยู่แล้วด้วยนะครับทุกคนยังไง ยูกิไคโตะยังไงก็เป็นตัวละครที่ดียังไงก็เป็น support ที่เก่งอยู่เหมือนเคยนะครับทุกคนก็ไม่ต้องสืบเลยว่ายังไงเนี่ยตัวละครเนี้ยติดไปกับเกโทด้วยเสมอเนี่ยคือเหมาะมากๆนะครับทุกคนโดยตัวต่อมานะครับที่ผมแนะนำเนี่ยนะฮะว่าเราควรจะมีในทีมเนี่ยคือตัว damage อีกตัวนะครับทุกคนเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าเกโทเนี่ยนะครับเขาเป็นตัวละครที่ทำ damage เนี่ยตัวของตัวของเขาตัวเดียวเนี่ยมันยังไม่มากพอนะครับที่จะจัดการบอสได้จริงๆจังๆนะครับทุกคนคือแรงไหมก็แรงอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าเขาเป็นตัวที่ออกแบบมาให้มีการ debuff บอสด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี damage อีกตัวตัว damage อีกตัวเนี่ยจะช่วยดึง damage ออกมาได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นดังนั้นเนี่ยทางเลือกของเรานะครับก็แล้วแต่ ไอ ดี เราเลยนะครับไม่ว่าจะใส่เป็นโกโจ ตัวนี้ก็เป็น option ที่ดีมากๆนะครับโกโจเรามีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นยูตะก็ได้นะครับทุกคนคือก็เลือกเป็นตัว damage ที่เรามีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูจิโนบาระยูตะโกโจใช้ได้หมดนะครับมีตัว damage เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็จะเหมาะมากๆนะครับอย่างเช่นในกรณีผมเอาเป็นโกโจแล้วกันนะครับเป็นคู่ซีนะครับโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะฮะโอเค แล้วแน่นอนว่าตัวที่ควรมีอีกตัวในทีมเนี่ยนะครับทุกคนเราจะใส่เป็น support ปกติของเราเหมือนเดิมก็ได้นะครับทุกคนจะใส่เป็นอาจารย์ใหญ่ใส่เป็นนานามิใส่เป็นโมโมะเนี่ยได้หมดนะครับทุกคนเป็นตัว support หรือจะเป็นอินุมากิก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่เราชอบเลยนะครับแต่ในกรณีนี้ที่ดีที่สุดก็แน่นอนก็ยังไงก็จะเป็นจานใหญ่อยู่นะครับจานใหญ่แกครองทุกทีมนะครับทุกคนผมพูดได้เลยนะฮะก็พอ skill เขาครอบคลุมอ่ะนะฮะเพิ่มทั้งกายภาพทั้งสายเวทเนี่ยนะครับทุกคนจานใหญ่นี่คือออกแบบมาเป็นตัว sr ที่แบบเหมือน ssr เก่งจริงๆนะครับทุกคนก็ ใส่จานใหญ่มาก็ได้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนผมขอใช้เมกามารุอธิบายแทนเป็นเกตโทนะครับคิดซะว่าตัวนี้เป็นเกตโทแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าถามว่าเราควรจะเรียงลำดับยังไงให้เกตโทยืนอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนเกตโทเนี่ยเป็นตัวที่ debuff ได้นะครับทุกคนซึ่งตัวที่ debuff ได้เนี่ยเราอยากจะเรียงให้อยู่ลำดับแรกๆนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยจานใหญ่ก็ debuff ได้เหมือนกันนะครับทุกคน เราก็สามารถเลือกเอามาไว้หลังจานใหญ่ก็ได้ หรือจะเอาไว้หน้าจานใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะ debuff ของจานใหญ่เนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของการที่จะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทุกคนก็ของจานใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะเน้น damage ให้เกโทเนี่ยให้เกโทอยู่สล็อตสองดีกว่านะครับ เพราะบางทีจานใหญ่เราอาจจะใช้ skill debuff เนี้ยเพื่อที่เกโทเราจะได้ตีแรงใน turn ถัดไปด้วยนะครับ ส่วนตัว damage เนี่ยไว้ท้ายๆเลย อย่างเช่นโกโจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโกโจเนี่ยใช้ใช้อยู่ท้ายสุดได้เลยไม่มีปัญหานะครับทุกคน เพราะว่าไม่ได้มี debuff มีอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นยูตาเนี่ย ก็มาเป็นสล็อตสามก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ยูกิไคโตะปิดนะครับ เพราะยูกิไคโตะก็ไม่มี debuff เหมือนกันนะฮะทุกคน ก็เรียงประมาณนี้ก็ได้นะครับทุกคน ไม่มีจานใหญ่ใช้เป็นนานามิก็ได้นะครับทุกคน นานามิเนี่ยก็มีเรื่องของการเพิ่มความเสียหายเพียวๆเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ หรือจะเป็นโมโมก็ได้นะครับ โมโมก็มีเพิ่มความเสียหายเหมือนกันนะครับ ตัวเลขสูงด้วยนะฮะ แล้วก็โมโมก็เอาตัวรอดได้ดีเหมือนกันนะครับ จะต่างจากนานามิตรงที่โมโมไม่มี damage นั่นเองนะครับ damage เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ หรือจะเล่นเป็นอินุมากิก็ได้นะครับ อินุมากิก็จะมีข้อดีเรื่องที่การเติมเกจ ulti เราได้เร็วเนี่ยแหละนะครับทุกคน แล้วก็มี stun ศัตรูนะฮะ แถมปิดท้ายด้วย ulti เนี่ยก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับอินุมากินะฮะ ถ้าถามว่าตัวไหนในทีมสำคัญที่สุดก็แน่นอนแหละครับยูกิไคโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆกับเกโทเลยนะครับ และจริงๆก็เป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับ แทบจะจำเป็นแทบที่สุดเลยสำหรับพวกทีมสายเวททั้งหลายที่ต้องมีนะครับทุกคน ก็ผมคิดว่าหลายดีคงมีนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ตัว support ที่ผมกล่าวไปก็ได้นะครับ โมโม นานามิ อินุมากิ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เอามาใช้แทนได้นะฮะทุกคน ถ้าไม่มีจริงๆนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็จะขาดไปเรื่องไม่มีการเพิ่ม mana ให้เกโทนั่นเองนะครับ โอเคครับ ส่วนวิธีการเล่นเกโทเนี่ยนะฮะ ก็เรามีเรื่องเดียวที่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก็คือเรื่องของ mana เกโทเนี่ยนะครับทุกคนโดยเริ่มมาเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบ กันหมดนะครับทุกคน โอเค ดังนั้นเนี่ย turn แรกนะเราจะไม่มี option ในการใช้ skill สอง ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆของเกโทอยู่แล้วนะครับ เงื่อนไขของมันเนี่ยคือมันต้องมี mana สี่สิบ หรือมากกว่านะครับ เพื่อที่เราจะได้ดึงความสามารถออกมาได้มากที่สุด โดยการที่เราจะมี debuff ให้ศัตรูเนี่ยนะครับ ตีกายภาพเบาลงด้วย แล้วก็ทำให้ damage สายเวทเราแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทุกคน อันนี้อยู่ สาม turn นะครับ ซึ่งแปลว่ามันจะซ้อนทับกันได้นะฮะ ยิ่งเราใช้เรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งซ้อนทับไปเรื่อยๆนะครับ damage มันก็จะติดไปคูณไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับทุกคน โอเค ก็ turn แรกเนี่ยคงต้องใช้ skill หนึ่งไปก่อนธรรมดานะครับทุกคน เพราะเราไม่มี mana พอที่จะใช้ skill สองนะครับ โอเค ส่วนโกโจก็ buff ตัวเองไปก่อนนะครับ นานามิกด memory นี้นะครับ memory นี้จะทำหน้าที่ทำให้เกจ ulti เพิ่มเร็วขึ้นนะครับ ยังไงก็ดีไอ้น้ำหนึ่งใจเดียวเนี่ยนะฮะ ชอบใช้มากนะครับ โอเค กดแล้วกด buff ไปเลยนะครับ ส่วนยูกิไคโตะ buff mana นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับเกโทนะฮะ โอเค โอเค ใน turn นี้เราก็จะมี option ที่จะใช้ skill สองได้แหละนะครับทุกคน เพราะว่า mana เราอยู่ที่ หกสิบ เลยนะครับ เพิ่มเยอะมากใช่ไหมนะครับทุกคน เพราะว่าคือ turn แรกเรามีอยู่ที่ สามสิบ นะครับทุกคน ถามว่าทำไมถึงมาถึง หกสิบ เลยนะครับ เนี่ยดูอย่างตัวอื่นก็คือ mana หายเกลี้ยงกันหมดแล้วนะครับ แต่เกโทนี่มีอยู่ หกสิบ เลยนะครับ เป็นเพราะว่า หนึ่ง คือเกโทเนี่ยเริ่ม turn ทุกเริ่ม turn เนี่ยได้ mana เพิ่มมา ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับทุกคน ยี่สิบ หน่วย ซึ่งได้พร้อมกับ buff ของยูกิไคโตะที่ให้มาอีก สิบ เนี่ยนะครับ เลยเพิ่มมา สามสิบ เต็มๆเลยนะฮะ turn นี้มี หกสิบ mana ดังนั้นใช้ skill สองได้สบายเลยนะครับ ได้เวลาเริ่มทำการ debuff ศัตรูได้แล้วนะครับทุกคน โอเค โกโจก็ตีไปได้เลยนะครับ ใช้ skill ที่เป็นสายเวทนี่แหละนะฮะ เพราะว่าเราทำให้ damage สายเวทมันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับ โดยการ debuff เนี่ย โอเค แล้วก็ดานามิ buff ไป โอเค จัดไป โอเค แล้ว turn เนี้ยนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย mana เราไม่ลดเลยทุกคนเนี่ยอยู่ หกสิบห้า ด้วยนะครับ คือเป็นตัวที่มี mana พอใช้ทุกอย่างจริงๆนะครับทุกคน มันคือแน่นอนว่าจะทำให้เราสามารถใช้ spam skill สองเนี่ยรัวๆได้เลยนะครับ ซึ่งคือ skill ที่ดีที่สุดแล้วนะครับทุกคน ในจุดเนี้ยเห็นไหมทุกคน debuff มันก็ยังอยู่นะครับ อยู่อีกสอง turn ด้วย ถ้าเราใช้ skill นี้อีกมันก็จะ stack ไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองดู turn หน้ากันนะฮะ อ่ะ ผมใช้ไปเลย โอเค ตัดมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คือบอสตายเร็วไปหน่อยนะฮะ เลื่อนผมเปลี่ยนด่านมาหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับ ตรงนี้คือนี่ฮะ หลังจากที่ผมใช้ debuff ไปในรอบแรกแล้วนะครับทุกคน มันยังอยู่นะฮะ อยู่จนมาถึงรอบที่ผมใช้ debuff อีกทีนี่นะครับ มันจะซ้อนทับกันนะฮะ ก็คือมันลด damage กายภาพเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แถมเพิ่ม damage สายเวทเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ทุกคนไม่น้อยเลยนะฮะในจุดนี้ ซึ่งจะทำให้ตัวละคร damage หลักเราเนี่ยที่เป็นตัว damage สายเวทอย่างโกโจนี่คือจะ damage แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับทุกคน โอเค อย่างในกรณีเนี้ยผมก็มี option ว่าโอเคผมไม่มี ulti เนี่ยนะครับ ผมสามารถเลือกที่จะกด skill debuff อีกทีได้นะครับ เพื่อที่ให้รอบนี้นะครับทุกคนถ้าสมมติผม debuff เนี่ยมันจะเป็นกรณีพิเศษที่มันจะสูงสุดไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสมมติว่าเราโจมตีรอบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมาอีกอีกแผงหนึ่งนะครับ เพราะว่า buff สองอันก็ยังไม่หมดนะครับ ก็จะเป็นลด damage กายภาพเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันคงไม่ไปถึง turn ศัตรูนะครับทุกคน แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราจะเพิ่ม damage สายเวทเราเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับใน turn นี้นะฮะ ซึ่งโกโจเราก็จะใช้ ulti แล้วนะครับทุกคน หกหมื่นสามพัน นะครับทุกคนก็คืออย่างที่เห็นนะครับ นี่มันเป็นเลเวลน้อยกันด้วยแหละนะครับทุกคนมันก็จะตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอกนะฮะแต่แค่นี้ก็คือเลขสูงมากๆแล้วนะครับในจุดที่แค่เวลสี่สิบเนี่ยนะครับทุกคนโอเคส่วนถ้าในกรณีที่เราเลือกที่จะให้เกตโทเป็นตัวที่จะ ulti เองเนี่ยนะครับทุกคนดังนั้นถ้าเราจะ ulti จริงๆนะครับทุกคนเราสามารถเลือกที่จะใช้ตีธรรมดาได้นะครับทุกคนแต่เราก็จะเสีย turn ที่เราจะทำ debuff ไปนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ย option มันมีสองแบบนะครับคือไม่การที่เรา debuff ศัตรูก่อนแล้วค่อย ulti เนี่ยนะครับหรือเราจะไป ulti เลยโดยที่ขาด debuff ไป รอบหนึ่งนะครับทุกคนทำแบบนั้นได้เลือกได้ทั้งคู่เลยนะครับทุกคนซึ่งจริงๆที่ผมแนะนำอ่ะคือเรา debuff ไปเถอะนะครับทุกคนถ้าเรามีตัว damage หลักเนี่ยนะครับเราพึ่งตัว damage หลักของเราได้นะฮะในรอบนี้ผมจะลองทดสอบโดยการที่ผมเก็บ mana ไปเยอะๆแทนนะครับทุกคนแทนที่จะใช้ skill สองนะฮะโอเคครับก็ได้เวลาที่เราจะใช้ ulti กันแล้วนะครับ คือผมพูดเลยนะครับว่าการที่เราเล่นวิธีนี้มันดูฝืนๆนะครับทุกคนที่เราจะฝืนทำให้ mana มันเต็มเพื่อที่เราจะได้ ulti แรงๆเนี่ยนะครับทุกคนคือมันแปลว่าเราจะไม่ไม่มี debuff ใส่บอสเลยนะครับทุกคนอย่างเงี้ยอ่ะ mana เต็มก็จริงนะครับแต่ว่าเราไม่มี debuff เลยนะฮะมาลองดู damage กันนะครับอ่าเดี๋ยวผมใช้ memory นี้ไปด้วยนะครับเพิ่ม damage ใส่เวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบ damage ให้นะครับกับรอบที่มี debuff นะครับผม สี่หมื่นสามพัน นะครับ โอเคครับใน turn นี้นะครับผมติด debuff บอสอยู่ที่สอง stack นะครับทุกคนก็มาดูกันนะฮะว่ารอบนี้ ulti เราจะได้เท่าไหร่นะครับกด mem ไปเหมือนเดิมนะฮะส่วนตัวอื่นก็ buff ไป นี่นะครับอย่างที่เห็นคือ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน เลยนะครับก็จากรอบที่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนเราทำได้แค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับทุกคนต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับทุกคนอันเนี้ยคือทั้งทั้งที่ mana ulti เราไม่ได้เยอะเท่าของรอบแรกด้วยนะครับซึ่งความแรงของ ulti เนี่ยมันคิดตามจำนวน mana ที่เรามีอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งทั้งที่เป็นอย่างนั้นนะครับการที่มี debuff เนี่ยนะฮะสอง stack เนี่ยทำให้ damage สูงกว่านะครับทุกคนก็ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นห่วงเรื่องที่ว่าโอเค mana เราจะไม่เยอะพอที่จะ ulti นะครับทุกคนและแบบกลัวที่จะแบบถ้าเกิด debuff แล้ว mana จะไม่พอ ulti แบบ ulti จะเบาอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับทุกคน debuff ไปเลยนะฮะทำหน้าที่ในการ debuff ให้เต็มที่ดีที่สุดนะครับทุกคน ulti เนี่ยมันจะแรงตามมาเองนะฮะและนี่ก็คือวิธีเล่นคร่าวๆของเกโทซึกุรุนะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่มีเรื่องเดียวที่เราต้องเป็นห่วงก็คือเรื่องของ mana นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นตัวละครที่แต่ว่า mana เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอย่างที่คิดนะครับเพราะว่ามีวิธีการคือเกโทเนี่ยมีการเพิ่ม mana ตลอดอยู่แล้วนะครับยี่สิบเนี่ยซึ่งมันไม่ขาดเลยมันจะขาดอย่างมาก turn แรกที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ skill สองนะครับหลังจากนั้นคือพอตลอดนะครับทุกคนยิ่งโดยที่เรามียูกิไคโตะเนี่ยหมดห่วงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวละครเนี่ยจะเหมาะไปเป็นตัว debuff นะครับเป็นตัว damage ที่สองมากกว่า มากกว่าที่จะเป็นตัว damage หลักนะครับคือเรื่องของ debuff เนี่ยมันดีมากๆนะครับซึ่งเราถ้าเราไม่ฉวยโอกาสใช้ประโยชน์จาก debuff จุดนี้โดยการที่เราเอาตัว damage ที่เป็นตัวใส่เวทอีกตัวใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเราก็จะพลาดมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะเกโทจะเหมาะกับทีมที่ใช้แผนสอง ดี พี เอส มากกว่านะครับแต่ว่าโอเค มาจนท้ายที่สุดแล้วนะครับผมจะไม่บอกจุดนี้ก็คงไม่ได้นะครับทุกคนหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเปิดดีไหมนะครับทุกคนจะไปสุ่มหาดีหรือเปล่านะครับคำถามเนี้ยมีคนถามเข้ามามากมายนะครับทุกคนก็ ผมจะตอบให้ง่ายๆนะครับทุกคนว่าตัวละครนี้จำเป็นสำหรับใครนะครับก็จำเป็นสำหรับคนที่กำลังมองหา damage สำรองนะครับที่จะมาช่วยให้ตัวหลักเราเราอาจจะไม่มีตัวหลักดีๆอย่างยูตะอะไรเงี้ยตัวที่ทำ damage ได้แรงๆนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะยังขาด damage อยู่หน่อยๆอะไรเงี้ยเราอยากได้ตัวมาเสริมหน่อยๆอะไรเงี้ยแบบโกโจเราก็ไม่ได้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็พอทำหน้าที่ได้นะครับก็จะทำให้โกโจเราสามารถจบศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นแหละนะครับเพราะว่า debuff ของเกโทก็ดีมากๆนะครับแถมช่วยทำ damage ได้ด้วยนะฮะซึ่งในเวลาเจ็ด turn ที่เรามีเนี่ย เกโทก็จะทำหน้าที่ช่วยทำ damage ทำให้โกโจแบบโอเคยังไม่หมดจบ turn ก็สามารถเคลียร์บอสได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ใครไม่มียูตะจริงๆนะครับหรือไม่มีตัว damage เพียงพอเนี่ยรู้สึก damage เราขาดขาดเกโทก็จะช่วยมามาเสริม damage ได้นะครับทุกคน อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ถ้าถามว่าเรื่อง support เฉยๆเนี่ยถ้าเรามี support อย่างจานใหญ่นานามิโมโมะยูกิไคโตะอินุมากิอะไรครบถ้วนอยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือมีเมกุมิร่างอาณาเขตเนี่ย ไม่จำเป็นแล้วนะครับทุกคนแน่นอนนะครับใครที่ตามหาตัว damage สำรองเอามาช่วยทีมเนี่ยนะครับทุกคนเกโทจะตอบโจทย์ตรงนั้นมากกว่าการที่หาเกโทไปเพื่อ support ทีมนะครับทุกคนแต่ส่วนตัวของผมนะครับ ไอ ดี นี้นะฮะก็คือ ไอ ดี ที่ผมมา reroll นั่นเองนะทุกคนผมพลาดไม่ได้จริงๆนะครับเกโทเนี่ยต้องมีจริงถามว่า ไอ ดี หลักเปิดหรือยังเปิดแล้วนะครับทุกคนไม่ได้นะฮะเกลืออีกแล้วนะครับก็ตามสไตล์ของผมแหละนะฮะเกลือตลอดนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องมานะครับมาทำ ไอ ดี ใหม่เอาไว้สำหรับเกโทนะครับทุกคนยังไงก็ต้องมีนะครับของมันขาดไม่ได้นะครับทุกคนตัว limited ด้วยนะฮะไม่พลาดแล้วพลาดเลยด้วยนะครับไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ